Action Cut อ่ะพวกเรามาดูแลแสดงเร็ว เต็มตัวซีนต่อไป เป็นไงบ้างครับคุณโทนี่โอเคไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก
ไม่เจ็บตรงไหนนะ ขอบคุณมาก
น้องโทนี่จ้ะน้ำจ้ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะพี่โทนี่ของลิซซี่เหนื่อยตรงไหนไหมคะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะคะ
ลิซซี่ดวงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ลิซซี่ค่ะไม่มีดวงค่ะ
หยอกหยอกหยอกแต่พูดถึงนะ หน้าตามไม่น่าเป็นเลยเนาะ
คุณกลับก็ อืม
โอเคมา ซีนต่อไปเลยหน้าเซ็ตอ่ะเดี๋ยวกล้องขยับไปทางนู้นนะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซีนกันโอเคไหม
นิดนึงนะคะ โอเคครับ
เออ
ว่าใครละ
อ่ะเร็วๆหน่อยเร็วหน้าเซ็ตเร็ว เดี๋ยวแสงไม่ทัน
โอเคค่ะ
โอเคนะครับคุณโทนี่โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วมา ต่อไปเลย น้องครับน้องตัวประกอบอะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวคัดนี้นะจะเป็นคัดคิวบูถ้ายังไงรบกวน ระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าพลาดนะ
โอเคครับพี่ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากมา ถ้าพร้อมแล้ว and action
พี่โทนี่
ว้ายตายแล้ว
โอ้เฮ้ยดูนักแสดงเร็ว
พี่โทนี่เป็นไงบ้างคะ
น้อง ทำอะไรลงไปอ่ะ
ลุกลุกค่ะ
ผมขอโทษครับ
เฮ้ยขอโทษแล้วมันหายเหรอ นี่คือพี่โทนี่เด็กบ้านนาเนะเว้ยเอ็งเป็นใครวะมาจากไหน
โมสายันครับ
ไม่เกี่ยวถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปอ่ะใครรับผิดชอบ รับผิดชอบไหวเหรอเองอ่ะ ไป
เป็นไงบ้างคะ
เราพักกองเร็ว
ค่ะโอ๊ยนี่ลิชชี่ฉันเอาน้ำแข็งมาอยู่
โอ้ตายแล้ว โอ้ย
โอ๊ยขอโทษจ้ะ
เป็นไงบ้างคะพี่โทนี่
อืมเป็นแค่ตัวประกอบก็เล่นไม่ระวัดระวังเลยนะไม่ดูแลคนอื่นเขาเลยเอาตัวเองเป็นใหญ่เลยทีเดียวไปแกพาน้องไปข้างในก่อนเร็วๆ
โอ้ จ้ะ
ไปเจ็บมากไหมโทนี่
มาพี่โทนี่ค่ะ ค่อยๆเดินค่ะพี่
พอ พวกเราเอเอเวอเรสต์อยู่ไหน
น้อง โทษนะจ๊ะ น้ำนี้ของเอ่อดาราแล้วก็ทีมงานนะจ๊ะส่วนตัวประกอบแบบน้องอะค่ะแป๊บนึงนะ น้ำเปล่าในกระติกเนี่ยจ้ะตักกินเอาเองเลยจ้ะ
ครับผม
อืม เออน้องจะทำอะไรจ๊ะ
เอ่อ ทานข้าวครับ
อ๋อ จะบอกว่าข้าวแล้วก็กับข้าวของหวานเนี่ยจ้ะ ของทีมงานแล้วก็ดาราเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของหวานนะจ๊ะ ถ้ามันเหลือเดี๋ยวพี่เรียกเนาะ ข้าวกล่องไปเอาเลยจ้ะ อืม หาที่กินเอาเองนะจ๊ะ เป็นแค่ตัวประกอบ จะไม่อยากกินข้าวหรูหราเหมือนดารา หวังสูงกันไปหรือเปล่าน้อง
อ่ะพวกเราถ้าอย่างนั้น เราพักทานข้าวก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวซีนต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปถ่ายกันในบ้าน
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะโปรดิวดูแลด้วยนักแสดงด้วยไป
ด้านนี้เลยค่ะ
นางแหวน ข้าวของพี่โทนี่อยู่ไหน
อ๋อ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ มาตักเอาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ไปค่ะพี่โทนี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้นะคะ
กล้องเก็บก่อนเลย ไปพวกเรา
นี่เลยจ้ะ มีของหวานด้วยค่ะทุกคน
ค่ะพี่โทนี่ด้วยค่ะ
นี่จ้ะพี่โทนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน้องโทนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ตักให้
ฝากด้วยนะ
ได้ครับ
อ่า นี่นะจ๊ะ เอาเยอะไหม
อ่านิดนึงพอไม่ต้องเยอะ
นิดหนึ่งเนาะโอเคจ้ะ อร่อยจริงๆเลยเนาะแก
จริงจ้า พี่โทนี่กินเยอะๆนะคะ
เออดูแลดีๆ
ครับ
แกดูแลดีๆ
พี่โทนี่อร่อยไหมคะ
โปรดิวคะ
อร่อยมากครับ
ปีใหม่พี่โทนี่ไปเที่ยวไหนคะ
เอาทิชชู่นี่นี่นี่
ปีใหม่กลับศรีสะเกษครับ
กลับศรีสะเกษ
ค่ะ ของ
ใช่ครับ
พี่โทนี่เป็นคนศรีสะเกษเหรอคะ
บีบี้มั้งรู้สึกว่าอ่ะเตรียมมาให้
ใช่ครับคนศรีสะเกษ
เอาให้พุ่มกลับเลยนะคะ เอาไว้เช็ดอ่า
คนศรีสะเกษหน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ
มาคราวนี้มาเร็วหลังเบรกเราจะมา บู๊กันตรงนี้เบาๆเอาเรียกนักแสดงมาเร็วมานักแสดงอยู่ไหนมา
น้องคนนี้ไปไปไปจ้ะ
มา blocking กันเบาๆเร็ว
รอบนี้พี่ขอเปลี่ยนเป็นน้ำเขียวให้แกแล้วกันเนาะ
มาคุณตัวนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุณตัวนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวซีนนี้เราจะบู๊กันเบาๆนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวท่านยังไงเดี๋ยวน้องอ้อมไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณตัวนี้นะครับเดี๋ยวคุณอ่าวิ่งมาจากหลังบ้านนะครับวิ่งจากบ้านปุ๊บคุณตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรง
อ่าผม
mark นี้
มาร์กนี้ครับ
ใช่ครับผมแล้วส่วนน้องก็มา สกิดใช่กระชากมา
สะกิด
ใช่หันกลับมาใช่
หันมาแล้ว
ต่อย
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 ปึ้ง
ต่อย
แล้วก็ต่อยแล้วเตะ
แล้วก็ แล้วก็ใช่ครับ
อ๋อเตะปึ้ง
ปุ๊บใช่แล้วผมจะคัดแค่นี้เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
โอเคนะฮะ
โอเค
โอเคครับ
อ่ะพวกเรามาเสื้อผ้าหน้าผมมาเร็วเช็คไฟเช็คมาเรียบร้อยเร็วแล้วถ่ายจริงกัน
ค่ะลิซซี่มาแล้วค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะพี่โทนี่ของลิซซี่เดี๋ยวนิดนึงนะคะ
ครับ
น่ารักที่สุด พร้อมแล้วค่ะพุ่มกับ
อ่าเร็วๆมาเคลียร์เฟรมเคลียร์เฟรมมาเร็วๆมาเดี๋ยวไม่ทันเร็ว
สู้ๆนะคะ
เร็วๆที่เร็ว
ไปเดี๋ยวขอเชิญนักแสดงไปหลังบ้านครับ
ครับ
ใช่โอเค slate in ไปเข้า slate เข้าไป
หนังสั้นสะท้อนสัง
เดี๋ยวเพิ่งให้กล้อง record ก่อนเอากล้อง record มา
เล็กแล้ว
ฐาน
หนังสั้นสะท้อนสังคมซีนสาม take ห้า
อ่ะเงียบนะพร้อม set and action เฮ้ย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  ขาดขาดครับ คุณโทนี่ครับ ผิดคิวใช่ไหมครับ
อ๋อครับผิดคิว
ไม่เป็นไรครับจริงๆแล้วคือเราต้องต่อยก่อน
อ๋อต้องต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อกี้มันเตะก่อนไง
ครับ อ่ะครับ
แต่ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ปลอดภัยครับ
โอเคงั้นพวกเราเอาคุณโทนี่ไปดูแลก่อนเร็ว
น้องโทนี่จ้ะ
ค่ะพี่โทนี่มาพักนั่งพักตรงนี้ก่อนค่ะ
น้อง ไหวปะเนี่ย
ปวดหัวเข่าครับพี่
อดทนหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาถ่ายต่อเร็วเดี๋ยวเริ่มเสียเวลา
พี่ครับ ขอขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยน้อง นู่น ลุกไปเอานู่นเห็นป้ากระติกอะ ลุกไปเอา เป็นแค่ตัวประกอบจะมาเรื่องมากอะไร ไปตักเอาเองเลยค่ะเชิญ
ครับ
สำออยปะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยน้อง ไหวปะเนี่ย
ปวดเข่ามากเลยครับพี่
สำออยปะวะ
น้องไม่ไหวใช่ไหมฮะ ถ้าไม่ไหวอ่ะพี่จะได้เปลี่ยนตัว น้องก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเนี่ยเข้าใจปะ ก็แค่ตัวประกอบอ่ะ
ผมจะบอกอะไรพวกพี่นะ ถึงผมเป็นแค่ตัวประกอบธรรมดา ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายเลยพี่
หรอ
ผมไม่ได้ต้องการใครมา take care นั่งในห้องแอร์ หรือที่หรูๆ หรือกินอาหารอะไรแพงๆ
ไม่ต้องการอาหารแพงๆหรูๆเราจะพูดมาทำไมวะ ถ้าอยากกินอะไรหรูๆเนี่ยนะ นู่นไปกินที่อื่นนู่น ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันพูดไปแล้วตั้งแต่แรกงบมันน้อยฟังไม่รู้เรื่องไงวะ
อ้าว ถ้าเกิดมันงบน้อย ทำไมพวกคุณกินได้ล่ะ ทำไมผมกินแค่ข้าวกล่องไข่ต้ม
เฮ้ย ใจเย็น มาทำงานหรือเปล่า
พี่ ผมใจเย็นมากพอแล้วพี่
เรื่องมากว่ะตกงานด้วย
ผมไม่ได้เรื่องมากเลยพี่ ผมไม่ได้ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาเรื่องไปปะวะ
คุณก็อีกคนนะครับ เมื่อกี้ผมขอดื่มน้ำอัดลม คุณก็ไม่ให้ผมดื่ม
อ้าวไอ้นี่ ก็กองฉันมันงบน้อยเขามีน้ำไว้ให้กับดารานักแสดงทีมงานใหญ่ๆนู่น
เอ้าแล้วทำไมดารานักแสดงกินได้ล่ะ
อ้าวก็แกเป็นแค่ตัวประกอบไง
ผมแค่อยากให้คุณมองตัวประกอบอยู่ในสายตาบ้าง ไม่ใช่แบ่งชนชั้นวรรณะหรือเลือกปฏิบัติ เพราะทุกคนที่มาทำงานในวันนี้ ก็อยากให้งานออกมาดี ผมก็มาแต่เช้าเหมือนพวกคุณนี่แหละ แล้วผมจะบอกอะไรพวกคุณให้นะ การทำงานวันนี้ มันก็ไม่ต่างจากภาพจิ๊กซอว์ภาพหนึ่ง ถ้าเรามีภาพที่สวยงาม แต่จิ๊กซอว์นั้นมันหายไปแม้แต่ตัวเดียว ภาพนั้นมันก็ไม่สมบูรณ์ ไม่ต่างจากการทำงานครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ฝ่ายไหน เสื้อผ้าช่างไฟ ตัวประกอบ ทุกคนสำคัญหมดครับ ผมจะบอกอะไรพวกคุณนะ ผมเชื่อว่ายังมีกองถ่ายได้ดีอยู่ แต่มันมีเพียงไม่กี่กองนี่แหละทำให้ระบบต้องเสื่อมเสีย ก็มีกองอย่างพวกคุณไง ที่ดูถูกตัวประกอบ ได้ ถ้าคุณคิดว่าตัวประกอบอย่างพวกผมเนี่ยไม่สำคัญ งั้นผมไม่แสดงก็ได้
จะไปไหนก็ไปเลยไก่แค่ตัวประกอบมึงไม่ง้อหรอกเว้ยหาใหม่ก็ได้
เฮ้ย ตายอย่างนี้กูชิบหายสิวะแล้วที่กูถ่ายมาตั้งแต่เช้าอ่ะแล้วที่กูลงทุนไปสองสามแสนวันนี้ใครรับผิดชอบวะเนี่ย โอ้ย
จะไปสนใจทำไมอ่ะผู้กำกับ
เงียบมึงเงียบแล้วใครเนี่ยจะมาเล่นแทนมัน
โอ๊ย นี่ไงไอ้ปอนี่ไงไอ้ปอเนี่ย
ปอไหน
นี่ไงไอ้ตากล้องเนี่ยไอ้ปอลูกหยีเนี่ย
ไอ้ปอลูกหยีเอามันมาถ่ายมันถ่ายภาพนะหน้านักแสดงเนี่ยเบลอชิบหายเลยที่ต้นไม้เนี่ยโคตรชัดเลย
ใช่
เอามันมาแสดงฝันได้ก็เหรอตายตายหายใจไม่กระเพี้ยนมึงมึงมึงก็เลยต้องออกมึงออกเลยมึงทำให้มันพังมึงพังเพราะว่ามึงแล้วกูทำยังไงเนี่ย
เอ้าแล้วนี่จะไล่กันออกงี้เลยเหรอวะ
เออก็เพราะมึงได้ไงออกเลย
เออกูออกก็ได้เว้ยกูไม่ง้อหรอกไอ้ production เนี้ยโหเสียงก็ไม่ค่อยชัดอุปกรณ์แม่งก็ยืมมาโอ้ยกระจอก
โอ้ย อย่างนี้ว่าพังดิวะ แล้วที่ลงทุนไปอะทำยังไงวะ โอ้ ไม่มีใครเล่นดีเหมือนมึงแล้วไอ้แบงค์ทองทองกูขอโทษ กูขอโทษ เฮ้ย เฮ้ย